สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ นี่ครับวันนี้มีบอนสีมาแบ่งปันนะครับ ต้นโตๆเลย ใหญ่ๆโตๆเลยนะครับเนาะอยู่ในกระถาง 5.5 นิ้วนะครับ นี่กระถาง 5.5 นิ้วถึงกระถาง 6 นิ้วนะครับ นี่ครับผม อันนี้เป็นบอนสีหลวงตาเมืองนะครับ ก่อนอื่นก็ขอแจ้งค่าส่งก่อนนะครับ ค่าส่งก็เหมาเหมา 50 บาทแบบโอนนะครับ แล้วก็ แบบเก็บเงินปลายทางก็เหมาเหมา60 บาทนะครับ ทุกท่าน ไม่แพงเลยโอ้อันนี้ หลวงตาเมืองอันนี้ใบนี้ด่างแบบ ด่างทองมาเลยอะเนาะ ด่างทองด่างสวยนะครับเนาะ กระถางนี้นะครับ กระถางนี้ ขอที่ หลวงตาเมืองนะครับ เปิดเลยกระถางแรกเนาะ <laughs> กระถางนี้ขอที่ 120 บาทนะครับทุกท่าน120 ดูต้นโตเลยนะครับ ต้นใหญ่ 120 บาทนะครับ แล้วใบนี้ก็ โอ้โหสวยเลยนะครับเนาะทองแดงมาเลย ทองแดงว่ะ <laughs> เปิดหน้าแบบออกทองทองส้มๆสิมาทองแดงอะไรเนาะออกส้มๆมาเลยนะครับ ใบนี้ สวยมากครับ ขอในราคา 120 นะครับสำหรับหลวงตาเมืองกระถางนี้นะครับ ดูต้นโต ใบใหญ่นะครับเนาะ ต่อไปครับกระถางต่อไป นี่ครับโวคาโน ดูครับโวคาโนสวยมาก นี่ สวยจริงๆ โอ้อันนี้ด่างนะ หลอดนี้มาด่างจริง ๆ มันด่างนะทุกท่าน แต่มันกลืนนะครับเนาะเพราะว่าทางเหนือมันหนาว หนาวมากๆเลยช่วงนี้ วันนี้ก็อุณหภูมิอยู่ที่ 16 องศานะครับ ตอนเช้าหนาวนะครับ หนาวมาก กระถางนี้นะครับ ใหญ่ ๆ เลยดูโตๆเลยต้นโตนะครับ อยู่ในกระถาง 5.5 นิ้วนะครับ 5.5 นิ้ว ขอในราคา 120 บาทนะครับ 120 เหมือนกันเลยนะครับโวคาโน วันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นนะครับ แบ่งบอนสีต้นโตให้ดู ด่างนะ จริง ๆ มันด่างนะครับ เอาไปที่ 120 บาทพอนะครับเนาะต้นโตสวย 120 โวคาโนนะครับ ต่อไปครับผม โวคาโนอีกกระถางหนึ่ง นี่ ต้นใหญ่โอ้อันนี้ด่างสวยเนาะ บอนแดงๆนะครับ ออกแดงแดง แดงแดงดำดำๆนี่กระถางนี้อันนี้น่าจะกระถาง 6 นิ้วอ่ะ นี่น่าจะกระถาง 6 นิ้วนะครับ ดู ต้นใหญ่นะครับเนาะดูความด่างก็ด่างแล้วนะด่างสวยแหละ ดูครับ 120 บาทครับสำหรับโวคาโนกระถางนี้นะครับเนาะต้นโต เอาต้นใหญ่ ๆ ไป เอาต้นเล็กไปก็ เดี๋ยวก็ไม่รอดอีก <laughs> เดี๋ยวมาบอกผมว่าไม่รอดอีกไอ้เล็กเกินไปนะครับเราเอาต้นโตๆไปเลยอันนี้รอดแน่นอนนะครับทุกท่านนี่ เอาไปถึงก็ยังไม่ต้องไปเปลี่ยนกระถางนะครับไม่ต้องไปรื้อรากเขานะ เดี๋ยวเขาจะสะดุด ก็เอาทิ้งไว้ก่อนสักอาทิตย์นู่นแหละเป็นอาทิตย์2อาทิตย์นู่นแหละนะครับถึงจะเอามาเปลี่ยนกระถางขึ้นกระถางใหญ่ได้นะครับนี่ โวคาโน่120ต้นโตเลย เอาไปเลยนะครับ120 บาท มีอยู่2กระถางนะโวคาโน่อ่ะหมดแล้วหมดเลย <laughs> ต่อไปนี่บอนสีนี่ อะไรไม่รู้อ่ะ <laughs> จำชื่อไม่ได้ละ เนาะแต่มันมีชื่อแหละแต่จำไม่ได้นะครับแต่สวยนะดู ต้นโตๆเลยกระถาง 5.5 นิ้วนะครับอันนี้ กระถาง 5.5 นิ้วเนาะ นี่ครับ ต้นนี้ก็เอาไปที่120พอนะครับนี่สวยดู ใบเขาสวยกัดสีมาสวยบอนสีแดงเลย120 บาท สวยงามนะครับดูครับต้นโตๆเลย นี่เอาไปเลี้ยงกันได้นะ120อะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้แล้วเดี๋ยวไปหาชื่อก่อน <laughs> ไม่แน่ใจว่าเป็นนางมณีเมขลาหรือว่าราศีอะไรสักอย่างนี่แหละ จำชื่อไม่ได้นะแต่มันต้นโตแล้วนะครับนี่ เอาไป120 บาทพอ สวยด้วย สะโพกชิดเลยนี่ชิดนะครับนะ ต่อไปครับเจ้าสาว เจ้าสาว กว่าจะโตอู้ดู อันนี้ แปลกอันนี้เจ้าสาวแผงดูมันฮาร์ปมาแล้วนะครับเนี่ย ฮาร์ปมาแล้วนะครับดู ฮาร์ปครึ่งเลย ฮาร์ปครึ่งเลยนี่ไง ต้นนี้เอาไปที่120 บาทนะครับ120 บาทนะครับสำหรับเจ้าสาวแปลกอะเนาะอันนี้ ฝั่งนี้เป็นสีชมพูฝั่งนี้เป็นสีขาวใบนี้แปลกแล้วก็หลอดใหม่ออกมารู้สึกว่ามันจะขาวๆออกมานะครับเอาไปลุ้นต่อเอาไปลุ้นต่อ เจ้าสาวเนาะ120 บาท กระถางนี้นะครับเจ้าสาวกระถาง6 นิ้ว กระถาง6 นิ้วโตๆเลย ขายบอนสีต้นโตๆนี่แหละเนาะ <laughs> ต้นเล็กๆต้นเล็กๆเอาไว้ก่อนนะครับต้นเล็กๆเอาไว้ก่อน เอาต้นโตไปรอดแน่นอนใครชอบนะครับบอนสีต้นโตๆเลี้ยงง่ายๆเอาไปเลย120ครับ ต่อไปเจ้าสาวอีกต้นหนึ่ง วันนี้ขายแค่นี้พอละไม่มีบอนขาย <laughs> นี่เจ้าสาวต้นโตเลยนะครับ นี่ครับป้ายสวยมาแล้วนะครับ120ครับกระถางนี้120เจ้าสาวกระถาง6 นิ้ว6 นิ้วล้นๆเลยนะครับดู ล้นเลยนะครับ120 บาทเจ้าสาวใครยังไม่มีเอาไปนะครับเนาะเจ้าสาว ป้ายสวยนี่ครับ ป้ายสวยมาแล้ว สำหรับเจ้าสาวกระถางนี้ดูฟอร์มสวยมากนี่ครับผมใบใหญ่ นี่ใบใหญ่แล้วนะ นี่ครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับเนาะ อยากได้บอนสีต้นไหนก็ทักเฟซทักไลน์มาตรงนี้ได้เลยนะครับ ขึ้นให้ไว้แล้วนะจ๊ะ โอเคครับวันนี้ลากันไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สนใจต้นไหนก็ทักมาได้นะครับ สวัสดีครับ